ฝนมันคัดตกอากาศเย็นๆหมอกคักเนาะ ตอนเนาะ ใบยางมันพี่น้อง ใบไม้ ใบยาง ยอดยางมันปลิวเนาะ มันก็ปลิว ปลิว ปลิวลง ยางมันบ่ซ้ำพี่น้อง นั่นยาง ปลาไหลพี่น้อง นี่เป็นแถวแรกนะคะ ที่ยายเตื่อยกำลังกรีดนะคะ ดูกันนะคะว่ายางจะออกเยอะไหมเนาะ สวนนี้จะต้นเล็กนะคะ ปักมีดลงพี่น้อง ปักลง งัดให้พ้นนะคะเนาะ งัดให้พ้นนะคะ แล้วเราก็ซอยนะคะ โดยการที่ตวัดข้อมือนะพี่น้องเนาะ ซอยมาเรื่อยๆ พี่น้อง นี่ ฮอดท้ายมันเฮาก็งัดเนาะค่ะเนาะพี่น้อง น้ำยางก็สิได้ประมาณนี้เลยพี่น้อง มันไหลออกมานะคะเนาะ นี่ สองเช้าพี่น้อง ก่อนนี่ ถ้าทำท่อเอียงๆ แน่น้ำก็สิไหลเร็วกว่านี้นะพี่น้องเนาะ ยางสองเช้าพี่น้อง แต่ขายมาเนาะค่ะเนาะ ยางสองเช้า ยางไฟไหม้มันก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะค่ะเนาะ หม่องยายเตื่อยกรีด กระตุกข้อมือพี่น้อง งัดออกเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิไหลประมาณนี้นะคะเนาะ ยางหยุดหลายมื้อพี่น้อง วันมื้อสิหยุดหั้นก็ถืกลาดเนาะพี่น้องเนาะ ฝนลาดไปนะคะ วันที่จะหยุดวันนั้นก็ฝนลาดไปนะ ก็เป็นอาทิตย์แล้วนะคะเนาะ เป็นอาทิตย์แล้วพี่น้อง ยายเตื่อยตัดยางมานี่นะคะเนาะ บ่ได้ตัดยางนะคะเนาะ เป็นอาทิตย์แล้ว ฝนตกตลอดเลยพี่น้อง พายุเข้านะคะเนาะ หน้าฝนมันก็เป็นจั่งซี้แหละ หน้ายางพอหยุดหลายมื้อมันก็สิล็อกเนาะพี่น้อง น้ำยางบ่ค่อยออกนะคะ เปลือกก็สิแข็งๆ แน่เนาะพี่น้องเนาะ เช้าแรก ประมาณนี้ค่ะพี่น้องเนาะ ถือกะหยดใส่ได้อยู่เนาะพี่น้องนะ แต่มันออกบ่เต็มหมากเต็มหน่วยนะคะ เช้าแรกนะคะเนาะ น้ำยางมันล็อกพี่น้อง เฮากรีดยางกำลังออกฝนลาดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าโดนฝนลาดไปอีกเรื่องหนึ่งอีกนะพี่น้องเนาะ พอฝนลาดแล้วมันสิงดทันทีเลยยางนะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้าลมมาแฮงๆ นี่นะคะเนาะ ทางเทิงมันบวมมันช้ำ ปลายยางพุ้นเนาะพี่น้อง ใบไม้ ใบยาง ยอดยางมันปลิวเนาะค่ะเนาะ มันโอนเอ็นโอนเอ็นเอ็น ถืกลมแฮงๆ นี่ ยางมันบอบช้ำพี่น้อง มื้อนั้นยางสิบ่ออกเด้อพี่น้อง กับอากาศร้อนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ถ้าฝนทำท่าสิตก อากาศเย็นๆ น่ะออกคักพี่น้องเอ้ย ไปต่อพี่น้อง